สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ Dejaball Channel by หงส์ซุ่มนะครับ วันนี้ เราลองมาทบทวน ความหลังครั้งเก่าตอนเราเรียนประถมเรียนมัธยมหน่อยนะครับ ท่านผู้ชมเคยได้ยินแบบคำพังเพยหรือคำเปรียบเปรยสมบัติสำนวน ประมาณนี้ไหมครับ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษหมายถึงเวลาที่ มันเกิดสถานการณ์วิกฤตเกิดสถานการณ์ที่มันทำไม่เป็นไปตามที่เราตั้งใจเนี่ยนะครับ บางครั้งเนี่ยจะมีอัศวินขี่ม้าขาว นะหรือว่า คนธรรมดาธรรมดาที่เรามองข้ามเนี่ย เขาจะกลายเป็นวีรบุรุษมาช่วยเรานะครับให้รอดพ้นสถานการณ์วิกฤตนั้นๆได้นะครับ 2. หนทาง ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับบางครั้งกับการที่เรามองอะไรเนี่ยที่มันดูแล้วมันสมบูรณ์มัน perfect งานอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราจะทำเนี่ย มันเตรียมพร้อมไว้หมดทุกอย่างเลยนะครับงบประมาณ กำลังคน แผน การวิเคราะห์การวิจัยอุปสรรคต่างๆนะครับเตรียมไว้เรียบร้อยนะครับเขียนแผนไว้อย่างสวยงามนะครับแต่พอ ดำเนินการไปแล้วเนี่ย มันมักจะไม่เป็นไปตามแผนที่เราวางไว้นะครับมันจะมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างอุปสรรคอะไรหลายๆอย่างที่เราคาดไม่ถึงมันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่มันดูเหมือนจะง่ายดูเหมือนสมบูรณ์ perfect เนี่ย บางครั้งมันไม่เป็นอย่างนั้นนะครับ 3. ชีวิตมันไม่สำเร็จรูปเหมือนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับฉีกซอง ใส่ถ้วยใส่ น้ำเดือดแล้วกินได้เลย อะไรมันจะสำเร็จง่ายได้ขนาดนั้นนะครับก่อนที่เราจะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จเนี่ย มันไม่ใช่อะไรได้มาง่ายเหมือนปอกกล้วยนะครับมันจะต้องมี อะไรเล็กๆน้อยๆเป็นอุปสรรค ที่เรา ไม่คาดคิดเกิดขึ้นแล้วมันจะทำให้ความฝันที่เราวาดไว้พังทลายนะครับผมว่าไอ้สามสำนวน ที่พูดที่กล่าวมาแล้วนะครับตอนนี้นะครับ มันเข้ากับสถานการณ์ของ หงส์แดงลิเวอร์พูล นะครับทีมรักของเราเลยนะครับในช่วงนี้นะครับ แล้วมันเหมือนทีมของเรายังไงนะครับ ก็ อย่างฤดูกาลนี้นะครับ ฟอร์มไฉไลเป็นบ้าเลยนะครับ เล่นมา 25 แมตช์เนี่ย แพ้ไปแค่ 2 นะครับ ก็คือแพ้สเปอร์ แล้วก็อาร์เซนอล กำลังลุ้นแชมป์นะครับ และตอนนี้เป็นจ่าฝูงนะครับ นำอาร์เซนอลนำแมนซิตี้ใครจะไปคาดคิดแล้วครับ ว่า ทีมที่โละกองกลางชุดเก่า และเปลี่ยนกองกลางชุดใหม่ นะครับ สามารถที่จะเล่นได้ดีขนาดนี้นะครับ แล้วก็แก้ไขสถานการณ์จนมาเป็นทีมจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกนะครับ ถ้าให้ถามผมนะครับ ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ยที่เราต้องเสียทั้งฟาบินโญ เฮนเดอร์สันนะครับ ไปให้ลีซาอุเนี่ย ตอนนั้นน่ะ ได้ใครมา โอเค ได้อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์มา ได้วาตารุเอนโด ได้โซบอสไลมา แม็กอลิสเตอร์นี่โอเคนะครับ รู้ว่าชื่อชั้น ทรงการเล่นเนี่ย แกกำลังฟอร์มดีกับไบรตันนะครับ ก็อุ่นใจได้ระดับหนึ่ง แต่ว่า ไม่มีกลางรับฟาบินโยตัวหลัก ไม่มีตัวพึ่งงานผู้ปิดทองหลังพระอย่าง เฮนเดอร์สันและฟาบินโย ใครมันคิดจะไปคิดแล้วครับว่า วาตารุเอนโดที่ได้มากองกลางตัวรับที่ตอนแรกเนี่ย ตัวผมเองก็ มองแค่ว่าเหมือนเป็น อะไหล่สำรองนะครับ ซื้อแก้เกอร์อะว่ากันตรงๆซื้อแก้เกอร์ เพราะว่าไกเซโดก็พลาดนะลาเวียก็พลาดเลยไปเอาวาตารุเอนโดราคา 10 กว่าล้านปอนด์ นะครับ แล้วอายุก็ 30 ปีแล้ว ผมก็คิดว่าโอ้คงไม่ใช่ว่าจะมาเป็นตัวหลักหรอกนะครับ และใครโซบอสไลโอเค ได้ยินข่าวลือมาว่าเก่งนะครับ มีพลังงานสูงวิ่งไม่หยุด แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเข้ากับพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่า นั่นแหละครับ มันก็คือสถานการณ์ที่ไม่ดีของทีมเรานะครับ แต่สุดท้ายนะครับ แผงกองกลางนะครับที่เราได้มาก็เล่นร่วมกันได้และค่อยๆ ปรับตัวทำให้กลางเราค่อนข้างสมดุลนะครับ สถานการณ์ที่ไม่ดีมันก็คลี่คลายนะครับ สร้างวีรบุรุษออกมานะครับ ให้เราได้ชื่นชม ให้มันเป็น อัศวินม้าขาวให้เราแม็กอลิสเตอร์ นะครับ เอนโดเล่นกลางรับยังไม่ดี เอาแม็กอลิสเตอร์ยืนเลยนะครับ เจอกันครอปจับแม็กอลิสเตอร์ยืนกลางรับ แล้วค่อยๆเล่น แรกๆก็ดูเหมือนช้านะครับ เพราะยังปรับตัวเข้ากับ ทีมไม่ได้นะครับ สไตล์การเล่นของทีมอาจจะยังไม่ได้นะครับ แต่เล่นไปเล่นมาก็สามารถปรับตัวเล่นบทบาทเบอร์ 6 ได้อย่างเนียนตานะครับวาตารุเอนโด นะครับ จากที่ ตัวแถมอะ แกเกอร์ ตอนแรกช้ามากกลับตัวก็ช้าพลิกบอลก็ไม่ได้นะครับการเข้าบอลก็โฉงฉาง นะครับ แกค่อยๆแสดงคลาสของแกว่าทำไมเราถึงเลือกแกมาอยู่ทีมลิเวอร์พูลนะครับค่อยๆแสดงคลาสของแกออกมาการเล่นเนียนตาขึ้นเรื่อยๆการเข้าบอล การปะทะการสกัดการพลิกบอล การเล่นเกมรุก เนียนตาครับจน ก่อนที่จะไปช่วยทีมนะในเอเชียนคัพกลายเป็นกำลังหลักของเราโอ้นะครับและอีกคนโซบอสไล มาดีดกระโหลกนะครับไอ้หนุ่มพลังม้ามาถึงไม่ทำอะไรแล้วครับ วิ่งอย่างเดียวนะครับเล่นได้ทุกตำแหน่งกองกลางจะให้เป็นตัวรับก็ได้ครับเบอร์8ก็ได้นะครับเล่นไปถึงนู่นนะครับเข้าไปในเขตโทษ ไปช่วยยิงช่วยทำประตูช่วยวิ่ง pressing โอ้โหใครจะไปคิดนะครับว่าสถานการณ์จะสร้างวีรบุรุษให้เราอย่างนี้นะครับก็ อันนี้หนึ่งนะครับสถานการณ์สร้างวีรบุรุษ วีรบุรุษคนไหนอีกนะครับที่เรานึกถึงได้ว่าสถานการณ์มันไม่ดีแล้วมันสร้างวีรบุรุษ นะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลเจ็บครับผม นะไม่สามารถเล่นได้คล็อปดันเจ้าหนูคอนเนอร์แบดลี่ขึ้นมานะครับเป็นแบ็คขวาเต็มตัว ตอนแรกก็โอ้โหจะไหวหรือเปล่านะครับ เจอเกมหนักๆทั้งอาร์เซนอลทั้งเชลซี นะครับ ช่วงนั้นนะครับเทรนต์เจ็บไป ไอ้หนูคนนี้ครับมันลงเล่นทำให้เราลืมเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลไปเลยครับพลังในการ บุก การรับ โอ้โห ไม่หมดนะครับวิ่งขึ้นวิ่งลงทั้งเกมโดยเฉพาะเกมรับเนี่ยเหนียวแน่นนะครับไอตัวที่ว่าเร็วๆนะมาร์ติเนลลี่เนี่ยเอาอยู่หมดนะครับลาฮิมสเตอร์ลิง เสร็จไอ้หนูคอนเนอร์แบดลี่หมดเลยครับก็ไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับว่าการดันผู้เล่นจากเยาวชนนะครับมาแทนที่ เขาเรียกตัวหลักเรานะเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับในการจ่ายบอลไปข้างหน้าในการวางบอลสั้นวางบอลยาวนะครับ เกมรับไม่ต้องไปพูดถึงไงแล้วกันนะครับพูดถึงการทำเกมบุกเนี่ยไอ้หนูแบดลี่ มาเป็นตัวตายตัวแทนของเทรนต์ได้ถึงแม้ลักษณะการเล่นจะไม่เหมือนกันนะครับจะเน้นไปที่เกมรับแล้วก็ การ ขึ้นบอลทางกราบขวาที่ไปถึงเส้นหลังนะครับหรือว่าการโยนมาจากด้านข้างเนี่ยทำได้ดีมากนะครับจน กลายเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมไปในหลายๆแมตช์นะครับทั้งที่อายุแค่20 ปีเองนะครับไม่น่าเชื่อนะครับเนี่ยนะครับสถานการณ์เนี่ยมันสร้างวีรบุรุษให้ทีมเรานะครับ ซาร่าไม่อยู่ไม่เป็นไรนะครับดาร์วินนูนเยสโคดี้กักโป และที่สำคัญดิโอโกโชต้านะครับเป็นอัศวินม้าขาวเลยนะครับ ปกติเมื่อก่อนถ้าซาร่าอยู่เนี่ยแกก็จะเป็นตัวสำรองแล้วก็สลับกันเล่นนะครับ พลัง ออร่าเนี่ยยังไม่จับขนาดนี้นะครับพอซาร่าไม่อยู่คนที่ทำประตูนะครับจุด จุด ไฟจุดแสงสว่างให้เพื่อนๆในเกมที่มันตื้อๆตันๆก็เป็นดิโอโกโชต้านี่แหละครับ โอ้นะครับนี่แหละครับสถานการณ์จะวิกฤตแค่ไหนนะครับเราก็ยังมี วีรบุรุษมาคอยช่วยเรานะครับถือว่าเป็นซีซั่นที่ดีของเรานะครับที่คล็อปเนี่ยรีดศักยภาพของผู้เล่นนะครับคนอื่นๆนอกจากตัวหลักที่ไม่ว่าจะเป็นเล่นให้ทีมชาติหรือเจ็บไปเนี่ย ได้เล่นทดแทนนะครับทำให้ squad depth เนี่ยของทีมเราเนี่ยมันทั้งใหญ่ทั้งยาว นะครับก็เลยเป็นผลงานที่ดีมาถึงทุกวันนี้นะครับ แต่ สุดท้ายนะครับ ชีวิตมันก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับหนทางนะครับมันย่อมมีอุปสรรคเป็นธรรมดานะครับขนาดว่า ตัวเราดีๆขึ้นมาทดแทนกันได้เนี่ย แล้วก็มีตัวที่หายจากอาการบาดเจ็บซาร่าโซโบเทรนต์กลับมา นึกว่าทีมเราเนี่ยนะครับจะสมบูรณ์แล้วครับตัวหลักก็อยู่ตัวสำรองก็เล่นดีกลายเป็นว่ากลับมาไม่เท่าไหร่เจ็บเพิ่มมาอีกแล้วนะครับ เทรนต์ โซโบ นัดล่าสุดอาริซงเบเกอร์ยังเจ็บเลยครับ ในการซ้อมโอ้ กำลังจะกลับมาดีแท้ๆนะครับ ก็ พูดอะไรมากไม่ได้นะครับ มันก็ต้อง ตัวที่เหลืออยู่ก็ต้องทำหน้าที่ทดแทนกันนะครับ อ่ะ ใครกัน เคอร์ติสโจน นี่ ตัวนี้นะครับลืมพูดถึงก็เป็นวีรบุรุษของเราคนหนึ่งนะจากที่ แฟนๆหงร้องยี่นะครับ ได้บอลทีไรนะครับม้วนนะครับ ไม่ไปข้างหน้าก็ม้วนออกข้างม้วนกลับหลังคืนหลังนะครับ แกเล่นบอลง่ายขึ้น เสียบอลยาก ครอบครองบอลดี มีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอล พลังงานในการวิ่งไล่ไม่หมดครับ กลายเป็นวีรบุรุษของเราอีกคนแล้วทำไมเจ็บอีกแล้วครับผม ดิโก้โชต้าก็เจ็บไปอีกแล้วครับผมนี่แหละครับหนทางมันพิสูจน์จริงๆนะว่าฤดูกาลนี้เราจะไปถึงที่ตรงไหนกับการลุ้น4แชมป์นะครับ ชีวิตมัน ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับท่านผู้ชม มันไม่ใช่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปฉีกซองใส่น้ำร้อนแล้วกินได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้อง สู้กันไปนะครับแล้วก็ ต้องแก้สถานการณ์เฉพาะหน้า ไปทีละแมตช์ทีละแมตช์นะครับ ก็ แต่สุดท้ายนะครับ วีรบุรุษอีกหนึ่งคนที่ผมจะพูดถึงเนี่ยขาดแกไม่ได้นะครับ ใครล่ะครับก็ บอสของเราครับเจอเกนครอปนะครับ อย่างที่บอกตอนแรกซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ดีมากนะครับ ผลงานของทีมจากการปรับทีมก็กลับมาดี แม้จะมีการผ่องถ่ายผู้เล่นไปหลายๆคนแกนหลักหลายๆคน แต่เจอเกนครอปยังอยู่นะครับทำทีมมาแก้สถานการณ์ ที่จะตกเป็นรองในหลายๆแมตช์นะครับ จากครึ่งแรกที่เล่นไม่ดีนะครับ มีเขาเรียกว่าเป็น signature ของลิเวอร์พูลเลยว่าครึ่งแรกเนี่ย ซีซั่นนี้จะเล่นไม่ดีนะครับ บอลตะกุกตะกักต่อบอลกันไม่ไหลลื่นนะครับ จังหวะเข้าทำขาดขาดเกินเกินกองหลังพลาดง่าย พอกลับมาครึ่งหลังนะครับคล็อปแก้เกม ด้วยมันสมองของแกนะครับ และประสบการณ์นะครับ ที่ไม่เหมือนคนอื่น เป็นยอดโค้ชอีกคนเลยนะครับ แก้เกมนะครับทำให้เกมเราเนี่ยกลับมาดีมีชีวิตชีวานะครับ แล้วก็มีจังหวะบุกทำเกมรุก เกมรับขันแน่นขึ้น การ pressing ดีขึ้น จนได้ผลการแข่งขันที่ต้องการนะครับ อย่างกองหน้านะครับ3คนโชต้านูนเยส ดีอาร์สเนี่ย ครึ่งแรกเล่นไม่ดี แกสลับตำแหน่งเลยครับ นูนเยสจากอยู่กลางไปอยู่ซ้าย โชต้าจากอยู่กลางไปอยู่ขวา หรือมาอยู่ตรงกลางดีอาร์สอีกซ้ายไปเล่นปีกขวาอย่างเงี้ยครับ คิดได้ยังไงครับ แต่ผลที่มันออกมามันดีครับ บางครั้ง กลางตื้อๆตันๆเปลี่ยนเอาฮาวิเอเลียสลงมา กลายเป็น super sub ไปซะอย่างนั้นนะครับ มายิงมาจ่ายให้เพื่อนมา assist ให้เพื่อน เนี่ยแหละครับ มันเป็น ผมถือว่าคล็อปเนี่ยเป็นวีรบุรุษของเราเลยในซีซั่นนี้นะครับ แต่ ก็นั่นแหละครับ ชีวิตมันไม่ง่าย นะครับ ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ แกก็มาประกาศกลางคันนะครับ ว่าจะลงจากตำแหน่งเมื่อสิ้นฤดูกาลนะครับ สร้างแรงสั่นสะเทือนไปให้แฟนหงส์ทั่วโลกเลยนะครับ มัน เหมือนเป็นดาบสองคม ตอนแรกมันก็จะเหมือนว่ามันจะทำให้ทีมแตกหรือเปล่า ทีมเสียกำลังใจหรือเปล่า แต่กลับไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ ด้วยลักษณะนิสัยของเจอร์เก้นคล็อปและความตรงไปตรงมา ความซื่อสัตย์นะครับ แกบอกเลยนะครับว่ายังทุ่มเทเต็มร้อยจนกว่าจะสิ้นฤดูกาลนี้ เหตุผลอะไรที่แกต้องออก ก็มาจากความเหนื่อยล้าอะไรก็แล้วแต่แกพูดตรงๆให้ทุกคนนะครับ แฟนลิเวอร์พูลเข้าใจนะครับ และสู้กับทีมต่อไปนะครับ อย่างที่แกบอกว่า เวลาบอกลามันยังมาไม่ถึงนะครับ ตอนนี้ยังมีงานต้องทำมีอะไรต้องทำเพื่อทีมจนกว่าจะสิ้นฤดูกาลนี้ มามีความสุขมายิ้มไปด้วยกัน มาเศร้าไปด้วยกันก่อนนะครับนี่แหละครับผมก็ แกเหมือนจะเป็นวิกฤต แต่แกก็พลิกขึ้นเป็นโอกาสนะครับ ให้ทีมเราเนี่ยมีพลังงาน มีกำลังใจ มีสิ่งที่ต้องทำคือส่งบอสนะครับ ให้ดีที่สุดนะครับ เลยรวบรวมพลังใจเล่น ตั้งแต่วันนั้นมานะครับ ก็สู้ยิบตาในทุกๆแมตช์นะครับ ผลการแข่งขันก็เป็นที่น่าพอใจนอกจากแมตช์ที่แพ้อาร์เซนอลเท่านั้นแล้วนะครับ ก็เนี่ยนะครับ สถานการณ์มักสร้างวีรบุรุษทีมเรานะครับ วีรบุรุษบอกเลยว่าเต็มทีมนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็มาพูดตรงนี้ก็ โดยที่ตอนนี้นะครับสถานการณ์มันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เรื่องตัวเจ็บแต่ผมว่านะครับโดยที่เจอร์เกนคล็อปเอง ทีมงานทีมสตาฟเองแล้วก็นักเตะนะครับ ยังรวมพลังรวมใจกันได้ แล้วก็น่าจะฝ่าฟันผ่าน วิกฤตตรงนี้ไปได้นะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ยังอยู่นักเตะที่ยังอยู่ ก็จะรวมพลังกัน เจอร์เกนคล็อปเองก็จะเค้นศักยภาพนะครับ ประสิทธิภาพในการวางแผนของแกออกมาในแต่ละแมตช์นะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ว่าจะเอาชัยชนะมาให้ทุกคนได้ในทุกๆแมตช์นะครับ แต่ถ้ามันไม่เป็นอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าสู้กันเต็มที่เราก็พร้อมจะเชียร์ต่อไปนะครับ ก็ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นความรู้สึกในช่วงนี้นะครับ ก็สู้ไปด้วยกันนะครับ ถึงตัวจะเจ็บนะครับ แต่ว่าผมว่า พลังใจมันยิ่งใหญ่กว่านั้นนะครับสำหรับทีมเรานะครับลิเวอร์พูลนะครับ หงส์แดงช่วงนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สู้กันต่อไปและอีกอย่างก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ช่วงนี้ทำคลิปไม่ค่อยมีคนเข้ามาดูเท่าไหร่นะครับ ถ้าไงก็ใครที่ชอบนะครับ การพูดการเสนอคอนเทนต์ลักษณะนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม สู้ต่อไปครับ หงส์แดงยังสู้ ผมก็ยังสู้นะครับ ยังยืนหยัดในการทำคลิปที่จะมาพูดเรื่องราวของทีมรักนะครับ แล้วก็เชียร์กันต่อไปก็ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้กลับมาพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับ